วันนี้นะครับพามาดูข้อสอบคณิตศาสตร์โอลิมปิกระดับชาตินะครับหรือว่า TMO นะครับอันนี้เป็นข้อสอบครั้งแรกสุดเลยนะครับเกือบประมาณ 20 ปีที่แล้วนะครับข้อนี้น่าสนใจนิดนึงคือมันก็เรียกว่าไงถ้าเป็นข้อสอบระดับชาติในปัจจุบันเนี่ยมันก็ยากกว่านี้ขึ้นไปเยอะแล้วนะครับแต่ว่าสำหรับน้องๆที่ต้องการสอบแข่งขันไม่ว่าจะเป็นสอบเข้าค่ายแรกหรือว่าสอบเข้าม.4 เนี่ยจริงๆเทคนิคที่ใช้ในข้อนี้ก็น่าสนใจอยู่นะครับข้อนี้จริงๆแล้วถ้าลองอ่านโจทย์ดูนะเขาบอกว่าจงหาจำนวนจริง x ทั้งหมดที่สอดคล้องกับสมการนี้เหมือนเป็นข้อสอบสมการแบบง่ายๆ1สมการถูกไหมแต่สังเกตดูนิดนึงครับว่าสมการตัวนี้เป็นสมการที่ประกอบไปด้วยรูท2ก้อนถูกปะซึ่งถ้าเป็นปกติแล้วเวลาเราทำเนี่ยเราก็จะมีเทคนิคในการทำข้อสอบที่เป็นรูท2ก้อนแบบนี้โดยการยกกำลัง2บ้างแต่การยกกำลัง2เนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะยกกำลัง2ไปเลยเนาะอาจจะต้องย้ายข้างไปก่อนแล้วก็ยกกำลัง2สัก2รอบหรือว่าจะสมมุติพจน์ที่มันเหมือนกันสมมุติตัวแปรถูกไหมซึ่งอันนี้ถ้าสังเกตดูดีๆนะมันยังดูไม่มีพจน์อะไรที่มันเหมือนกันซะทีเดียวเลยซึ่งข้อนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ารู้เทคนิคในการแก้สมการที่เป็น2 square root เนี่ยก็จะสามารถทำได้ง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครเคยดูคลิปก่อนหน้านี้ที่พี่เคยทำลงไว้เกี่ยวกับสมการที่เป็น2 square root เนี่ยอันนี้ใช้เทคนิคเดียวกันเลยนะครับเรามาลองดูกันครับทำยังไงเอ่ยปกติแล้วเวลาเรามีสมการที่มี square root 2ก้อนเนาะคือเป็น root บวก root หรือ root ลบ root เนี่ยสังเกตดูว่าสิ่งที่เราไม่ค่อยชอบคือมันมี2 root ถูกปะทางแก้คือเราจะพยายามทำให้ square root เนี่ยมันหายไปให้มันเหลือ square root ตัวเดียวดังนั้นสิ่งที่ดีคืออะไรครับสิ่งที่ดีคือถ้าเราสามารถหาอีกสมการหนึ่งที่ตัว square root เนี่ยมันหน้าตาเหมือนกันเลยถ้ามันหน้าตาเหมือนกันเลยนะแต่ต่างกันแค่เครื่องหมายตรงกลางเนี่ยเปลี่ยนจากบวกเป็นลบครับจริงๆเปลี่ยนจากบวกเป็นลบหรือเปลี่ยนจากลบเป็นบวกก็ได้ขอแค่ให้มันเป็นเครื่องหมายที่ตรงกันข้ามกับสมการที่เรามีทำไมมีแบบนี้ถึงดีเพราะว่าถ้ามีสมการแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเวลาเราจับ2สมการมาบวกกันก้อน square root ตัวหนึ่งเนี่ยมันจะโดนตัดทิ้งไปในลักษณะนี้มันก็จะเหลือสมการแค่ square root ตัวเดียวก็จะแก้ต่อได้ง่ายขึ้นถูกไหมแต่ทีเนี้ยปัญหาของเราคือเราจะสร้างสมการที่เป็น square root ลบ square root ขึ้นมาเนี่ยเรายังไม่รู้ว่ามันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ถูกปะซึ่งโอเคแหละทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าไอ้ตัวนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่มันไม่รู้หรอกถ้าเรามองเฉยๆมันไม่รู้เนาะแต่ว่ามันมีเทคนิคหนึ่งที่เอามาช่วยเราได้ครับคือความสัมพันธ์ของ square root 2สมการเนี้ยที่เป็น root บวก root กับ root ลบ root อะคือเรามีสูตรของผลต่างกำลังสองจำได้ปะเราบอกว่าถ้าเรามี a บวก b คูณกับ a ลบ b เนี่ยมันคือ a กำลังสองลบ b กำลังสองเนาะดังนั้นสังเกตดูนิดนึงครับถ้าเราจับ2ตัวนี้คูณกันเนี่ยมันจะกลายเป็นกำลังสองทั้งคู่แล้วก็ลบกันตัว square root มันจะหายไปแล้วมันจะคิดค่าได้ง่ายขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าเรายังไม่รู้ว่าตัวนี้เป็นอะไรเราติดเป็นตัวแปรอีกตัวหนึ่งไว้ก็ได้ครับสมมติพี่ให้เป็น y นะให้เป็น y เป็นสมการใหม่ซึ่ง y ก็ยังไม่รู้ว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่ถูกไหมแต่เรารู้ว่าอะไรครับสมมุติเรามี2สมการเนาะสมการที่1กับสมการที่2พี่จับเอาสมการที่1กับสมการที่2มาคูณกันเลยครับสิ่งที่เกิดขึ้นฝั่งซ้ายเป็น x y ที่เรายังไม่รู้เนาะติดไว้ฝั่งขวาครับเป็นไงเอ่ย a กำลังสองลบ b กำลังสองหน้ากำลังสองเหลือแค่ตัวใน square root ถูกไหมเป็น x ลบ1ส่วน x ลบด้วยหลังกำลังสองคืออะไรครับตัวใน root 1ลบ1ส่วน x ตรงนี้สังเกตดูว่ามันค่อนข้างง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าอะไรเอ่ยตัวนี้ลบ1ส่วน x แล้วก็ลบกระจายเข้าไปเนาะมันกลายเป็นบวก1ส่วน x นะครับตัวหลังเนาะจะเหลือแค่ x ลบ1จะเหลือแค่ x ลบ1เท่ากับ x คูณ y y ที่เราต้องการเนี่ยสมการใหม่ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันก็จะไปกลายเป็นอะไรครับเป็น x ลบ1แล้วก็หารด้วย x นะครับหรือตรงนี้ตัดนิดนึงก็ได้เอา x แยกไปตัด2ตัวนะครับเป็น1ลบด้วยเศษ1ส่วน x ซึ่งเรารู้แล้วว่าค่า y ของเราคือตัวสมการที่เราต้องการถูกไหมถึงแม้ว่ามันจะติดตัวแปร x เนี่ยก็ไม่เป็นปัญหานะครับเราก็เอามาเขียนใหม่นิดนึงอ่ะขอเขียนใหม่นิดนึงนะอันนี้สมการแรกเป็น root x ลบ1ส่วน x บวกกับ root 1ลบ1ส่วน x ถูกไหมครับแล้วก็สมการที่2นะครับ y เนี่ยเรารู้แล้วมันคือ1ลบ1ส่วน x ถูกไหมเป็น square root ตัวนี้ลบกับตัวนี้นี่เราสร้างสมการใหม่ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วทีนี้ง่ายละเราก็ทำอะไรครับสิ่งที่เราต้องการคือเราจะเอา2สมการนี้มาบวกกันถูกไหมเอาสมการที่1บวกกับสมการที่2เพราะว่าด้านขวามันจะตัดกันบวกลบก้อนนี้ตัดกันนะครับฝั่งซ้ายสังเกตนิดนึงเหลืออะไรครับติดไว้เลยก็ได้เป็น x ลบ1ส่วน x แล้วก็บวก1ถูกไหมด้านขวาเป็น2เท่าของ square root ของ x ลบ1ส่วน x สังเกตนิดนึงว่าตรงนี้เป็นไงสมการเหลือ square root เดียวแล้วยิ่งไปกว่านั้นคือเราเห็นอะไรครับเราเห็นพจน์ที่มันหน้าตาเหมือนกันด้วยคือ x ลบ1ส่วน x เราใช้การสมมุติตัวแปรมาช่วยได้ละอันนี้พี่อาจจะให้อะไรดี ให้ a สักก้อนหนึ่งเนี่ย a ใหญ่ลบเป็นอะไรดีครับเป็น square root ทั้งก้อนไปเลยก็ได้เป็น square root ของ x ลบ1ส่วน x เนาะสมการของเราก็จะเปลี่ยนหน้าตากลายเป็นอะไรครับตัวนี้ x ลบ1ส่วน x เฉยๆก็กลายเป็นอะไรกลายเป็น a กำลัง2ถูกไหมเพราะ a เฉยๆมันคือ square root นะแล้วเราก็ย้าย square root ทั้งก้อนเนี่ยมาลบก็เป็นอะไรครับลบ 2a แล้วก็บวก1เท่ากับ0เนี่ยสมการหน้าตาง่ายขึ้นเยอะเลยจากตัวนี้นะครับเราก็จะได้ว่าอะไรครับตัวนี้มันคือกำลังสองสมบูรณ์ถูกไหม a ลบ1ทั้งหมดกำลังสองเป็น0เราได้ว่า a ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ1ถูกปะได้แล้ว a มีค่าเท่ากับ1แต่ a คืออะไรอย่าลืมว่า a โจทย์ไม่รู้จักเนาะโจทย์เป็น square root x ลบ1ส่วน x ที่เราสมมุติตัวแปรขึ้นมาอ่ะทำเพิ่มนิดนึง square root ของ x ลบ1ส่วน x เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ1อันนี้พี่ยกกำลังสองเลยนะ x ลบ1ส่วน x นะครับก็เท่ากับ1เหมือนเดิมทีนี้ แก้สมการแบบง่ายๆกันละเราก็ทำไงดีคูณ x ตลอดทั้งสมการเลยนะครับ x กำลังสองลบ1เท่ากับ x ถูกไหมย้าย x มา x กำลังสองลบ x ลบ1มีค่าเท่ากับ0อ่ะตรงนี้ง่ายละแยกตัวประกอบไม่ได้ไม่มีปัญหาเนาะเราก็ใช้สูตรหาคำตอบพหุนามกำลังสองก็ได้ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ0สูตรคืออะไรนะ x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ 4ac ส่วน 2a ถูกไหมเราก็มาเทียบกันครับว่าอะไรเป็นอะไรเนาะอันนี้ a คือตัวหน้า x กำลังสอง a เป็น1เนาะ b เป็นตัวหน้า x คือลบก็คือลบ1แล้วก็ c ก็เป็นลบ1นะครับเราก็แทนสูตรได้เลยครับก็จะกลายเป็นอะไรเอ่ยเพราะฉะนั้นได้แล้วว่า x เป็นลบ b ลบของลบ1กลายเป็น1บวกลบ square root ของ b กำลังสองลบ1กำลังสองก็เป็น1นะครับแล้วก็ลบ 4ac ลบ4คูณ a เป็น 1 คูณ c เป็นลบ1ส่วน 2a นะครับ 2a ก็คือ2คูณ1เป็น2นะครับ ได้คำตอบแล้วเป็น 1 บวกลบ square root ของอะไรครับ 1 แล้วคูณอะไรเอ่ย ลบกันอะไรเอ่ย ลบ4คูณลบ1เป็นบวก4เนาะ1บวก4เป็น square root 5นะครับ แล้วก็ส่วนด้วย 2 นั่นเอง ตรงนี้อย่าลืมไปเช็คคำตอบนิดนึงว่าเราใช้ได้ 2 ค่าเลยไหม1บวกลบ root 5ส่วน2เนี่ย กลับมาดูที่โจทย์นิดนึงครับ มีเงื่อนไขอะไรที่เราต้องใช้ต้องเช็คบ้าง เราบอกว่าคำตอบของเราเนาะมันคืออะไรเอ่ย1บวก square root 5ส่วน2ขอมาเขียนตรงนี้นะ กับ1ลบ square root 5ส่วน2ถูกไหม อันนี้สังเกตนิดนึงว่าถ้าเราสนใจตัวใน root เนาะ ตัวใน root มันต้องเป็นบวกถูกไหม ซึ่งถ้าเช็คดูอันนี้เป็นไงครับ ตัวใน root เป็นบวก อันนี้ก็น่าจะบวกทั้งคู่เนาะ เพราะมันเป็น x ลบด้วยเศษ1ส่วน x ตัวนี้ไม่ว่าจะใช้ลบหรือบวกก็น่าจะได้เหมือนกันเนาะ แต่ปัญหาของเราดูดีๆนิดนึงครับ ตัวเนี้ยเราบอกว่า x ของเรานะครับ x ของเราเนี่ยมันเท่ากับ square root บวกด้วย square root แปลว่าอะไรอะ square root เนี่ยมันค่าเป็นไงครับ มากกว่าเท่ากับ0คือเป็นบวกหรือเป็น0ถูกปะตัวนี้ก็มากกว่าเท่ากับ0คือเป็นบวกหรือเป็น0ห้ามติดลบ เพราะฉะนั้น2ตัวนี้บวกกัน x ก็ต้องเป็นไงครับ x ก็ควรจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0ก็คือห้ามติดลบนั่นเอง ซึ่ง x ห้ามติดลบ มีตัวไหนติดลบไหมตัวนี้เป็นบวกหมดเลยไม่มีปัญหาเนาะใช้ได้ ส่วนตัวนี้เป็นไงครับ1ลบ square root 5ส่วน2 square root 5เนี่ยต่อให้เราไม่รู้ว่าค่ามันเป็นเท่าไหร่หรือค่าประมาณเท่าไหร่แต่ลองนึกดูว่าเลขที่ยกกำลัง2แล้วมันได้5ควรจะเป็นเท่าไหร่ครับมันก็ควรจะมากกว่า2ถูกไหมครับเพราะว่า2กำลัง2เนี่ยได้4ตัวที่กำลัง2เราได้5ก็ควรจะ2นิดๆถูกไหมตัวนี้สังเกตว่า1ลบ2นิดๆเป็นไงครับข้างบนติดลบ อันนี้ติดลบชัวร์นะครับดังนั้นตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับเราก็จะได้ว่าข้อนี้คำตอบมีแค่ค่าเดียวคือ1บวก square root 5ส่วน2นั่นเองนะครับอันนี้เป็นข้อสอบที่เรียกว่าไงอ่ะมันก็ถ้ารู้เทคนิคเนี่ยมันก็สามารถทำได้เนาะเทคนิคนี้ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะเวลาใครเจอ root 2 root ในสมการเดียวกันแล้วก็ไม่สามารถสมมุติตัวแปรหรือว่าใช้เทคนิคอื่นๆได้เนี่ยวิธีนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่สามารถนำไปใช้ได้ครับ